สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้ก็มาพอกันคือเก่าครับกับเซียนขอนแก่นครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็มาพอกันคือเก่าสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบอ่างวดประจำวันที่หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเซียนขอนแก่นสิพามาอ่า เอาแนวทางมาเบิ่งแนวทางนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้อ่ากะเขาป่าผักคือเก่าครับอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องอ่ะพริกเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งพริกพี่น้อง อ่ะครับอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง วันนี้นะครับวันที่ อ่ะยี่สิบเจ็ด เดือนสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกาสิมาว่างแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง ปีกเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่ต้นไผ่ครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง ดอกแค่ครับพี่น้องดอกแค่เอาไปหนึ่งเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกครับอ่ะ มาเบิ่งกันครับ ปลาผักนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ผักบุ้งนะครับพี่น้อง ปลาผักบุ้งนะพี่น้อง อ่ะ มาทางนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะพาไปเบิ่ง ใบมะกรูดนะครับพี่น้องต้นมะกรูดนะครับพี่น้องต้นมะกรูดอ่ะ เซียนขอนแก่นจะพาไปเบิ่งแนวทางนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พามาชมสวนเบิ่งผักนะครับ อ่ะ ผักบุ้ง ผักแพรวครับพี่น้อง หอมขนาดกับใส่ลาบใส่หยังครับใส่ลาบใส่ก้อย บักพริกดิบนี่ก็กินแซ่บขนาดครับ กินกับแหนมกินกับส้มนะครับ ส้มวัวหรือว่าเอียงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับบักพริก ลูกดกขนาดได้พี่น้องเด้อ อ่ะ ครับ มาเบิ่งครับพี่น้องอ่ะ นี่กับผักชีลาวด้วยครับพี่น้อง ผักชีลาวผักชีลาวใบแกงใบออมด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับผักสวนครัวมื้อนี้ก็ มาเบิ่งกันครับพี่น้องอ่ะเซียนขอนแก่นสิพามาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เบิ่งดอกแค่นะครับต้นบ่ทันใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อต้นบ่ทันใหญ่ปานใด แต่ว่ากระดอกหลายเลยครับพี่น้อง ดอกแคนะครับพี่น้อง ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ดอกแค ดอกแคบ้านนะครับพี่น้อง แกงส้มนะครับ หรือว่าจะนำไปนึ่งไป ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับพี่น้องดอกแคนะครับพี่น้อง อ่ะ พริกครับพี่น้องมาเบิ่งครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมาครับพี่น้อง อันนี้ก็ ต้นหอมนะครับพี่น้องเด้อต้นหอม กับปลูกไว้ พอได้กินนะครับพี่น้องเนาะปลูกไว้พอได้กิน มาเบิ่งครับ ผักชูรสนะครับพี่น้องผักชูรสนะครับ ป่าข่านะครับพี่น้องนี่ป่าข่าครับพี่น้อง บวบนะครับพี่น้องบวบกำลังออกยอดทอดยอดนะครับ กำลังสิเป็นดอกแล้วครับกำลังสิออกดอกนะครับ บวบนะครับพี่น้องงามครับ อ่ะ ไปเบิ่งต่อครับพี่น้องมาเบิ่งบ่แม่นไปเบิ่งต่อแบบแนวตอดคนนี่พี่น้อง ไปดูกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ อ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเว้าผิดเว้าถูกอยู่ นะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเฮากลับมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้กำลังพา เอฟ ซี หรือว่าพาพี่ๆน้องๆนะครับมาเบิ่งสวนผักข้างหลังนี่ก็ คือโละแล้วนะพี่น้องเด้อโละแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้โละแล้ว เหลือบ่ เหลือแต่พริกเลยครับพี่น้องที่ยัง บ่ทันได้โละนะครับพี่น้องยังพอได้กินอยู่ครับ อ่า อะโวคาโดนะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับนี่อะโวคาโด อ่า มาทางนี้ก็ ถอนออกหมดแล้วครับกำลังปลูกใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ผักชีนะครับพี่น้อง ผักชีกำลังขึ้นนะครับพี่น้อง อ่า ตะไคร้นะครับพี่น้องตะไคร้ตะไคร้ มะละกอนะครับพี่น้อง ตะไคร้ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ก็ป่าตะไคร้ทั้งพุ่นก็เป็นป่ากล้วยนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องก็มาเบิ่งแนวทางกันครับเซียนขอนแก่นค่ะบ่ได้ออกไปทางนอกบ่ได้พาไปเที่ยวทางใดเนาะพี่น้องเนาะก็ พา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งป่าผัก อันนี้ก็ป่าใบชะพูเลยครับพี่น้องเด้อป่าใบชะพูครับพี่น้อง งามๆเลยครับพี่น้อง กินกับลาบกับก้อยนะครับผม ต้มแซ่บนะครับพี่น้องอันนี้ก็ ดอกแคคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อต้นอีกต้นหนึ่งนะครับอ่ะ อะโวคาโดนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ด หวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง พริกสดครับ อ่ะ อยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเลย เอาไปส่งบ่ถึง <laughs> อยากได้ก็มาเก็บเอาครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังโละกำลังปลูกใหม่ได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับผักนะครับ ช่วงเมื่อกี้นี่ฝนมันตกมันก็เริ่มเน่าเริ่มเฒ่าเริ่มแก่นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะไปตามกาลเวลาครับพี่น้องอ่ะสำหรับวันนี้ครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยนะครับอ่ะ เฮาก็มาเบิ่ง ก่อนอื่นนะครับเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของตาใจดีอ่าเอามา ย้อนให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับตาใจดีโคราชนะครับแนวทางวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลเด่นบนล่างนะครับพี่น้องเด้อเด่นบนล่างนะครับ สำหรับของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้อง เด่นบนล่าง อ่ะพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็จะเอาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง ตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่ อ่า หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เด่นบนล่างนะครับ หลักสิบห้ากับหกหลักหน่วยนะครับเจ็ดสามศูนย์ จับคู่วินกันเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่วินกันนะครับพี่น้อง ห้าเจ็ด ถ้าหลักสิบห้ามาก็คือห้าเจ็ดห้าสามห้าศูนย์ ถ้าหลักสิบหกมาก็หกเจ็ดหกสามหกศูนย์พี่น้องเพิ่นเน้นมาให้ห้าเจ็ดกับห้าสามนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้ห้าเจ็ดกับห้าสาม สามตัวนะครับพี่น้องศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าเจ็ดนะครับนำเสนอโดย เซียนขอนแก่นนะครับหรือว่า บี ที Channel นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยของตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาครับ อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องกับโค้งเสียนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ อ่ะ พี่น้องครับ เอฟ ซี ทางช่องกะ เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องหรือ บี ที Channel นะครับพี่น้องครับ สำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าเซียนขอนแก่นลืมปากกาครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นลืมปากกาครับพี่น้องสีมาวงสีมาเขียนใน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ลืมปากกาครับพี่น้องบ่เป็นอย่างเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเซียนขอนแก่นจะบอกให้ เอฟ ซี ทางช่องอีกตัวนึงแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็ จำเอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เซียนขอนแก่นว่างชุดที่สองให้เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยเขียนให้อีกทีนึงนะครับพี่น้องตอนนี้เซียนขอนแก่นลงมาข้างล่างนะครับพี่น้องบ่ได้อยู่บนห้องนะครับพี่น้อง อ่ะ ครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกัน สูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อสูตรชนสูตร อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องเฮามาเบิ่งกันครับ สูตรชนสูตรนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง สูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ดรองเจ็ดศูนย์อยู่นอกกรอบก็มี โอกาสมาได้ครับพี่น้องเด้อมาได้คือกันครับพี่น้อง สูตรที่สอง หนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้อง สูตรที่สาม สี่กับห้า สูตรที่สี่ สี่ แปด เก้า สูตรที่ห้า ห้า หก เจ็ดนะครับ ฟันเม็ดเดียวด้วยครับพี่น้องเด้อสามตัวมาตัวนะครับสามตัวมาตัวก็คือ สี่ แปด เก้านะครับเซียนขอนแก่นฟันไปที่เก้านะครับพี่น้องเด้อฟันไปที่เก้านะครับพี่น้อง สี่ แปด เก้าเซียนขอนแก่นฟันไปที่เก้านะครับพี่น้องแคปหน้าจอครับพี่น้อง เดี๋ยวชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิเขียน ลงให้นะครับพี่น้องเนาะสี่ แปด เก้าเซียนขอนแก่นฟันที่เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องเด้อฟันที่เก้าตัวเดียวนะครับ อ่ะ สี่ แปด เก้าฟันที่เก้าตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกะบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่น อ่ะสิพามาเบิ่งครับสำหรับ ชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง อ่ะพี่น้องครับ เอฟ ซี ทางช่อง พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับสำหรับรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับหลังจากที่สูตรชนสูตรผ่านไปพี่น้องมาเบิ่งครับชุดที่หนึ่งเลขเด่นบนล่างนะครับหลักสิบ สี่ แปด เก้าหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สองนะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ ถ้าหลักสิบมานะครับ หลักสิบสี่มาจับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับ หลักสิบถ้าแปดมาก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับพี่น้อง หลักสิบถ้าเก้ามาเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ หลักสิบนะครับพี่น้อง เน้นให้ไปที่แปดกับเก้านะครับพี่น้องเด้อเน้นให้ไปที่แปดกับเก้าฟันตัวเดียวไปที่เก้านะครับพี่น้องฟันไปตัว ฟันตัวเดียวไปที่เก้าส่วนหลักหน่วยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นฟันไปที่ ศูนย์กับสองนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเน้นให้ศูนย์กับสองนะครับสามตัวศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแต่เซียนขอนแก่น เน้นให้จับคู่ให้ทั้งสามตัวนะครับเน้นๆนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ เจาะเน้นๆไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี ทางช่องนะครับแคปหน้าจอครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ สี่แปดเก้าเซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวก็คือเก้านะครับพี่น้องฟันตัวเดียวไปที่เก้านะครับรองแปดนะครับ รองแปดฟันไปที่เก้ารองแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่ได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel นะครับ เอฟ ซี อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอใบไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดด้วยครับพี่น้องอย่าลืมใส่จุด ใส่จุดเข้าไปแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับพี่น้องจิ้มอ้าวชนแล้วครับพี่น้องมือชนครับพี่น้องจิ้มเข้าไปนะครับพี่น้องจิ้มไปตรง บี ที นะครับใส่จุดเข้าไป อ่ารูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับก็สิเด้งขึ้นมาครับสวมอ้าวลมพัดพี่น้องอ่าลมพัดครับพี่น้อง นะครับ พิมพ์ไปที่บอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับ ลมพัดแห้งครับ บอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดนะครับพี่น้องใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับหรือว่าสีแดงนะครับพี่น้องมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับพี่น้องหลังจากนั้น เอฟ ซี ทางช่องก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นมันก็สิเด้งขึ้นมาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องอย่าลืมนะครับพี่น้องเดี๋ยวกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นฝากพี่ฝากน้องนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆไปนำกันสำหรับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับชุดที่สองนะครับคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับชุดที่หนึ่งคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ แคปหน้าจอครับพี่น้อง